สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลขสองร้อยยี่สิบหกครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรเนื้อเนี่ยขาวนะครับแกร่ง นะครับเห็นไหม ชัดเจนนะครับหน้าเสี้ยม อกนะครับผายผอมมีร่องสังคตินะครับเบอร์นี้สอบตรงตรงนี้เชิดขึ้นเฉียงลง ซุ้มค่อนข้างเรียวนะครับเล็กมีการหักมุมนะครับ กรอบกระจกสัดส่วนก็ได้โชว์ลงมาค่อนข้างลึกนะครับ นี่พอเราดูใกล้ๆปุ๊บเนี่ยเห็นได้ว่าเนื้อในเนี่ยขาวผิวด้านนอกนะครับจริงๆก็มีทั้งลักนะครับแล้วก็มีทั้ง อาจจะเป็นกลุ่มขี้ผึ้งที่คอยรักษาผิวอยู่นะครับมี สิ่งที่เคลือบอยู่แต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือเนี่ยแข้งสันนะครับแล้วก็ร่องรางน้ำ ที่มีอยู่นะครับ นะครับเราเห็นได้ว่าพระนะครับตรงนี้นะครับ ขาวแบบขาวงาช้างนะครับส่วนที่ขาวนะครับ ส่วนที่โดนเคลือบเอาไว้นะครับก็มีสีน้ำตาลเข้มนะครับอาจจะเป็นทั้งน้ำว่านผงเกสรหรือลัก นะครับหรือขี้ผึ้งก็ดีนะครับเพราะว่ามีหลายอย่างแต่บริเวณเนี่ยคือพระเป็นเนื้อขาวแน่นี่ร่องสังคตินะครับเห็นได้ชัดงั้นต้องดูละเอียดนะครับเนี่ยจุดที่ขาวนี่คือขาวงาช้างเลยนะครับ ถือว่าพระที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็จะมีความสวยงามพิเศษนะครับส่วนซุ้มเราเห็นได้ว่านะครับมีการแตกลายสังคโลกด้วยเล็กๆนะครับ เล็กน้อยและเงามันนะครับ นั้นโดยเนื้อเนี่ยเป็นกลุ่มเนื้อขาวแล้วก็มีนะครับกรอบเส้นได้นะครับที่เป็นลักษณะของพระที่เป็นยุคปลายนะครับถือว่าสวยงามมากครับ